พี่น้องแนทุกคนเอ้ยโอ้ยนไปิกันสบายดีสบายดีพี่น้องทุกคนมื่อวานใ่นพาทุกคนมากินข้าวนะองคน บอ้บเมื่อนี้มีอย่างพิเศษมื่อนี้สาร์ดินมาแต่ไทยทุกคนมาแต่เมื่อวานนี้นักบด,ดมาเนาะทุกคนจะบอกว่าหอดใส่ที่ต,ต้อยังไรเนี่ยก็ลังข้าเพิ่มมาอยู่ทุกคนมาตอนทักสาร์ดิน,นกันแรมเมสก็มาเลยแบบนี้ทุกคนที่ในสาร์ดินโทรมาว่ะหอดคิวรถสว่านเลยทุกคนคิวรถเยอะสอดเนาะทุกคนจะไม่กะมาหอดแหลกแต่ตอนนี้คนขอกินข้าวก็ทุกคนดูข้าวแห้ขงข้าวตอนนี้เป็นเวลา11โมงเป็นข้าวซอยของเพื่น,นเลย ดดินได้จังดีสักกะดีไข้ทุกคนสักกะไข้แนยังเจ็บหัวอยู่ในนึงเขาดินมมาปรดีลองแมกกะงอกแมกกี้กะงอกทุกคนอย่าลืมเพิ่มโอ้ยไม่ลืมแบบเพื่อน มันร้อนมีค่ะทุกคนทุกคนตอนนี้ชาวลินจะได้ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิทุกคนไปกินซีน่านมกันมากๆรกันว่าอันเสาวลินจีตื่นเต้นสําแดงเนาะคนเราตื่นเต้นแห้งน้ำมือเปิดมือทุกคนในตัวน,นี้กันพอดีคําคํสิทุกคนน้องลินไปกินดาดน,นั่เดียวที่ทอดแห้งโอ้บรรยากาศกัน,กนขม,มือตื้นตาเลยทุกคนเลยพอดีซําคํสาสาวลินมาฮอด มทาที่กรุงเทพอ้ <c oughs> ไปกินทานได้เลยเนี่ยตะสู้ไปยี่หาน ที่นอะแนงทุกคนเอ้ยแปนแปนบาเจอกันเป็นปีนบเบน,นาะโอ้ยิ้มได้ผนะถ้าประุหน้าไงโอ้ยเนาะไปกินตัดกันลิลลินเฮ้ยกิอดสาวลิลิน, <Hey. S 1> นแหงทุกคนเอ,อ้ยมาเห็นกันจักเดินตันะต่อไปเดี๋เดี๋ยวนึงทุกคนเล คิดฮอดก็จะเป็นสีตายทุกคนเลยคิดฮอดแห่งน,น,นี่ค่ซะซาลีมากินซิ้นได้มาเน,นี่ยกำลังเปิ้ลกำลังน้ำตาลทอมกินจนอิ่มท้องเลยท้องสูบไป ไม่นะแม่นะอืออทุกคนตงนังเลยกำมือเฮือนกันทุมันฮอนอ้กะทุกคนตอนนี้พาอ่ะทุกคนตอนนี้พาซาลินมาเฮิอนฝนนะพาซาลินน้ำเดี๋ยวจังน่อยทุกคนซาลินกะคนจะเห็นกีตาร์ยาลินกีตาร์ทุกคนนั่คือฝนเลย <S 2> <S 2> <S เป็นส่งเป็นเสวกันอีลี่จัง่อยกำมือทรงคนละทุกคนเั่นแหลค่ะมันมืดนล่อยู่นี่นะกับจบัง่อยกำมือทรงซาลินนะทุกคนเนาะเฮิอนกับบัดด้ไดไก่กันเดี๋ยวบันเลือ อยู่ในตัวเมืองนีล่ละใกล้ๆกันที่ไปไปเดี๋ก็ะหอดทุกคนเลยอยู่ดีๆนอนกันจับมือพูดอดจจะไรกันสิไปนอนนกันทุกคนเลยเจ็บมือดิตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับบกอะไลโซนอกันกันบอเป็นไ,นได้ไปอยู่ไทยนะเฮ้ยบอกขี้หอดกันได้บอเรเห็นโทรมาเลยมีจมูกโทรไปอา่าไปว่งแซ่ดไปเจ็บมือเดิคิดหอดเองอยู่บอเพราะมันเอ็นครั้งแรกมันเจ็บมือบางมือเองนะมันมันดามอะไรขนาดคิดหอดทะเล บมือตัวบมือเองดานเกินเลยน่าดานเกินเลย <laughs> อะไรนี่อ่ะมาด่าเพื่อนม <laughs> ือนไปขายต่อ,อเขาเฮ้ยไปหาไปหาหน่วยปะไปกินแกงหน่วยก็ได้เออไปบอกแม<ต>เองไว้ก็หน่วยเออกเขา <ๆ S 1> เขา็เขาหาไปขายยูน่าทงเองนี่สายพุทธินก็ได้ยูน่าทงเองนี่เ <laughs> นาะ <laughs> อะไร <laughs> ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงท้อมเพลงเท่านี้นะทุกคนเนาะมือ่อ้าจะคลายให้เพิ่งอีคลิปสั้นเนี่ยแต่ฟ้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เพิ่งกำเรียนะคนแล้คลิปหน้านจะเจอกันใหม่ไม่ได้ที่มาบอกว่า,วาสาวลินมาบ้านซื้อ,อดูนันก็ะซิบลินกำกันดนีนกำเท้าท้ายหิมเดีกๆฟ้าไปติดตามสาวลินเลยทุกคนเลยนอดวิวบนโต๊ะแห้งนิดนึงสมองพยายามผ่านผ่านเธอทุกคนเลย,ย,ใ,หเลยให้มันผ่านเร็วๆเ,เ,เลยทุกคนเดอ้อคลิปหน้าเจอกันใหม่ไม่ได้